โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมเองนะวีชายสดอายุ 18 ปีครับก็วันนี้อยู่ในเกม Ranger นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มกระดานเกลือเอ้ยกระดานหมุนนะครับนะครับเรียกถูกๆหน่อยนะครับวันนี้จะมาเปิดทั้งหมด 200 ครั้งนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะก็ 200 ครั้งมีทั้งหมด 5 ID เนาะ ID ละ40 40 40 อันอะนะครับก็เนี่ย ผมก็อยากได้ของทุกอันเลยนะใน ID นี้นะ ยกเว้นขนนกอะที่เหลือได้หมดเลยนะยกเว้นขนนกนะ ที่เหลือคือได้หมดเลยอะไรก็ได้นะครับ มาแล้วมาสุ่มกันดีกว่าทุกคนก็มา roll แรกนะครับ ผมอาจจะ speed นะครับอาจจะ speed ในคลิปนี้นะก็ผมมาพูดนอกอีกทีเนาะ ก็นี่ก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะพูด ในล็อตแรกกันแล้วกัน แล้วก็ตั้งแต่2 3 4 5ผมก็จะไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่ามันก็มีแต่อันเดิมๆเนาะก็จะให้ทุกคนดูกันไปนะครับมิกุออกเยอะมากนะทุกคน กบอัลต้ามาแล้วหนึ่งตัวนะครับ จังหวะนี้นะครับ โอเค ขนนกมาอีกแล้วนะทุกคนขนนกนี่มาบ่อยนะทุกคน ขนนกกับไอ้มิกุเนี่ยที่ผมเปิดมาเนี่ยออกมาบ่อยมากเลยนะ จากผมไปเปิดมาเนี่ยตอนนี้ก็คือ ID หลักก็คือ P100 แล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ มีวัตถุดิบสลับขึ้นล่าอัลต้าทุกตัวนะครับ ก็น่าจะต้องรอประมาณวันศุกร์นี้นะได้ทำได้แหละ นะครับ ไม่ยากเกินไปนะเนี่ยมิกุออกเยอะมากทุกคน ใครที่ไม่ได้มีมิกุ P100 ในเดือนนี้ก็ถือว่าเสียดายนะทุกคนก็บอกเลยว่าเดือนนี้หา P100 ง่ายมากๆนะครับ โอเค เปิดไปนะครับ ตอนนี้เปิดไป 15 ครั้งแล้ว ก็ได้มิกุมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ขนนกด้วยนะ 25 ขนนกนะครับ บอกเลยว่าแม่งได้เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็สำหรับ ID นี่ครับID ที่จะแจกในวัน ศุกร์นี้นะครับ กิจกรรมแจกก็ไม่ยากหรอกทุกคนก็เหมือนเดิมนะทุกคนก็ นะครับ นั่นแหละเหมือนเดิมแล้วก็ให้พิมพ์ชื่อเฟซมานะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากหรอก นะครับ แค่ทำตามกฎนิดเดียวเอง ไม่เยอะนะครับ นะครับ แล้วก็รอแจกรอบหน้าอีกก็มีอีกนะ ไม่มีแค่รอบนี้รอบเดียวนะ ผมแจกมาหลายรอบแล้วเนาะน่าประมาณ 2-3 รอบได้แล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นรอบที่ 3 รอบที่ 4เนี่ยแหละลืมแล้วนะครับ แต่ว่าแจกแน่นอนนะ นะครับ เป็น ID ป้ายเหลืองเวล3นะครับ แจกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับคน 30 ครั้งนะครับ โอเค ก็ได้มิกุมาเยอะมาก แล้วก็เพชรกิวก็ได้มาน่าจะ 100,000 ได้แล้วมั้ง นะครับ เพชรกิวก็ออกมาถี่อยู่นะ นะไม่ใช่ออกมาไม่ถี่นะ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะทุกคนก็ผมอยากจะส่งให้คนดูนะว่า 200 ครั้งเนี่ย มันได้อะไรบ้างนะ ก็สรุปก็คือแบบว่ามันได้มิกุมาเยอะมากๆนะทุกคน โอเค ก็โหแต่ว่า ID หลักผมนี่ไม่ค่อยได้มิกุร่างอัลต้านะตั้งแต่ร่างธรรมดารัวเลย นะครับ โอเคก็จะหมดโลแรกแล้ว ผมก็จะเลิกพูดแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยว พูดตอนนี้แล้วกันเนาะ โอเคก็ได้ขนนกมาเยอะมากๆนะ โอเคก็มารับกล่องการันตีนะครับทุกคนอันนี้ก็การันตีถึง 60 นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บนอกรอบพีแล้วกันนะ โอเค นี่ก็ตัด ID ที่2เนาะก็ผมอัดต่อเนื่องเลย ก็มันใช้เวลาอัดนานนะไอ ID แบบเนี้ยนะครับ สุ่ม 40 รอบเนี่ย ผมใช้เวลาสุ่ม ID ละ 15 นาทีนะ 15 เกือบ 20 นาทีอะมา 17-18 นาทีอะนะครับ อันนี้คือผมตัดมาให้มันย่อให้มันมาแบบเร็วกว่าเดิมนะ ให้มันคูณ 2 นะ speed คูณ 2.5 เท่านะครับ ก็อาจจะเร็วนิดนึงนะ ขอโทษทุกคนด้วยครับ แต่ว่าคือถ้ามันไม่ตัดอะ ตัวก็น่าจะเบื่อนะ เพราะว่ามัน 18 นาทีอะก็คือสุ่มอันเนี้ย โดยที่ไม่มี speed คลิปเลยนะคือมันช้านะ น่าจะชั่วโมงได้นะ น่าจะเป็นชั่วโมงได้เลยนะ กว่าจะสุ่มหมดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมไม่พูดแล้วนะครับ ผมจะให้ทุกคนดูยาวๆนั่นแหละสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์แนวสุ่มแบบนี้นะครับ สุ่มดองแบบดองมานานๆแล้วก็มาสุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากๆกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็อยากให้ถึง 1,000 sub เร็วๆนะครับ ก็มีกิจกรรมแจกรอทุกคนอยู่แบบมากมายเลยนะครับ น่าจะมาประมาณ 5 ID ได้นะ ถ้าทุกคนถึง 1,000 sub นะมีแจกกัน 5 ID เลย ก็โอเค ผมไม่พูดมากแล้ว ให้ทุกคนดูเอาเลยแล้วกันนะครับ ก็ได้อะไรบ้างจะมาสรุปให้ฟังอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับ เจอกันครับ
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly?
We can be alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Castle in the sky.
Won't you take me home? Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly?
We can be alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
โอเคครับทุกคนก็อย่างที่เราสุ่มมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าผมให้สรุปง่ายๆเลยนะครับทุกคนว่า สุ่ม 40 ครั้งได้อะไรบ้างนะ ก็อย่างแรกเลยได้มิกุมา 12 ตัวนะครับ อันนี้ผมนับจากไอเดียผมเนาะ ได้มา 12 ตัวนะครับ แล้วก็ได้กบ Ultra มาทั้งหมด 1 ตัวนะครับ แต่ว่า ID 4 จะได้เยอะนิดนึงได้มา 4 ตัวนะครับ แล้วก็ ส่วนตั๋วกาชานะครับได้ทั้งหมด5ใบนะทุก ID เลยนะครับได้ทั้งหมด5ใบนะครับ ไม่รวมไอของที่อยู่ในไอ้นี่นะรางวัลที่มันการันตีนะไม่เอาอันนั้นนะหมายถึงในที่การหมุนนะครับโอเคเนาะ ก็เพชรกิวได้มา ID ละ 80,000 นะครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะขนนกนี่ได้มาเกลื่อนเลยนะผมไม่นับนะขนนกนะ โอเคครับก็ บทสรุปประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนจะสุ่ม40ครั้งแบบ ทีเดียวนะก็ได้ของประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้ น้อยจนเกินไปนะกบแดงนี่ไม่ได้เลยนะทุกคนก็นั่นแหละครับ คือ ID ที่มันได้กบแดงก็ได้แค่ตัวเดียวนะก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับกบ ฟ้าก็เหมือนกันได้แค่ตัวเดียวเหมือนกันนะมิกุออกเยอะมากๆครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับมิกุออกเยอะมากๆนะออก ID 12ตัว14ตัวอย่างนี้นะ นะครับออกเยอะอยู่นะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะก็ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็มาเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย